เลยด้วยความที่ sense แม่หนูมันแรงอะเนาะ ไม่อยู่บ้านสงกรานต์หนึ่งอาทิตย์มาดูกันว่าของจะเยอะแค่ไหน Tada มา unbox กันปีนี้สงกรานต์หนูไปเที่ยวประมาณ สี่ห้า ที่อย่างงี้ใช่ไหมทุกคน แล้วคือที่หนูประทับใจมากๆเลยคือ Terminal Twenty One กับไอคอนสยาม ส่วนที่ที่ peak ที่สุดแล้วหนูจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ King Power ไปที่มหานครกันทุกคนก็คืออยากไปเล่นสไลเดอร์ นี่เหมือนแบบทำมาเป็นลาพันเซลอะทุกคนมันมีดาวแบบว่า น่ารักมาก สรุปพี่อุ่นบอกว่าเปล่าคนละเรื่อง ซึ่งพอเราไปถึงอะทุกคนมันเขาก็มีป้ายเขียนแล้วนะ อุ๊ย glitter ฉ่ำมาก ทุกคนคือ glitter คือยิ่งกว่าคำว่าฉ่ำมาดูดิ oh my god เจ้าหญิงมาก จะมี glitter ส่วนที่น้อยมากๆที่แบบว่าใช้ในกล้องเลยเห็นอะทุกคนนี่คือหนึ่งในนั้น นี่จะเป็น glitter lover ของหนูนะคะทุกคนแบบว่า เฮ้ย งั้นลองส่งพี่ชายไปเล่นดูไหมอะไรเงี้ย พี่ชายนะก็ไม่ได้เล่นนะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าต้องอายุถึง ยี่สิบ ก่อน เพราะเวลานั้นเขาคือเริ่มขายแอลกอฮอล์แล้ว เราก็เลยไปหาของกิน นี่ทุกคนมาส่งถึงสักทีนะคะ หนูรอนานมากเพราะกับในกระปุกอันนั้นนะที่ทุกคนเห็นในคลิปเวลาหนูใช้ใช่ไหม หมดแล้ว คือมันดีมากทุกคน คลิปนั้นคือหนูเป็นสิวอะใช้แล้วคือหาย เกลี้ยงกระปุกอะหาแบบกระปุกไม่ได้ก็เลยไปสอยแบบ travel pack มา ที่ผู้หญิงสามคนเดินไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เหมือนฉีดเล่นกับฮาดาเล่นน้ำแล้วฮาดาก็คือฉีดแบบฉีดน้ำกลับใส่พี่ผู้หญิงฉีดเหมือนโดนหลังหู แล้วพี่ผู้หญิงก็เหมือนเล่นกับฮาดาแบบอ้อออะไรเงี้ย แต่มีฝรั่งมีคนหนึ่งอะเดินมาหาฮาดาแล้วชี้หน้า แล้วพูดอะไรไม่รู้อะทุกคนคือแบบว่าชี้หน้าจนฮาดากลัว ทุกคนก็คือเห็นเหตุการณ์นั้นโดยที่อานะไม่เห็นทุกคนแล้วทุกคนทำตัวแบบปกติมากเราแบบโอเคงั้นกลับบ้านกันดีกว่าเพราะคิดว่าพี่ชาวต่างชาติเริ่มจะแบบว่า แล้ว เสร็จปุ๊บคือหมามีหนูอะแล้วก็ทุกคนอะวิ่งมาที่โต๊ะแล้วบอกรีบกลับบ้านกันเถอะกำลังจะเข้าจุดสำคัญแล้วทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนทีนี้หนูก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งทุกคนคือฝั่งบันไดเลื่อนแต่หมามีหนูเนี่ยเดินไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งลิฟต์ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเขาตื่นเต้นและรีบอะไรกัน แล้วสรุปอะทุกคนที่ทุกคนเล่าให้หนูฟังในนั้นนะก็คือฝรั่งคนนั้นแหละที่ชี้หน้าทาดาอยู่ๆเขาก็แบบ kicking กับใครก็ไม่รู้อีกคนนึงแบบเหาะมาจากบันไดเลื่อนแล้วแบบคิกกับทุกคนคือมามีกับมีนุ้ยอะทุกคนยืนอยู่ปลายทางบันไดเลื่อนแล้วคือฝรั่งอีกคนนึงอะทุกคนยืนอยู่ปลายบันไดพอดี ก็คือรีบดึงตัวมีนุ้ยอะออกมาทุกคนไม่งั้นก็คือโดนเต็มๆเสร็จปุ๊บพวกเราก็คือรีบวิ่งเลยค่ะทุกคนเพราะว่าหนึ่งในเป้าหมายเขาก่อนหน้านี้คือทาดาพี่ผู้หญิงคนนั้นนะคะทุกคนเขาก็แบบว่าปิ้วปิ้วน้ำใส่ทาดาก่อนอยู่แล้ว ว้ายว้ายอะไรอะอะไรอะแล้วคือทาดาก็ปิ้วปิ้วกลับตามแบบเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมและมารยาทของคนไทยที่เล่นน้ำสงกรานต์ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะหนูก็ไม่รู้นะคะว่าพี่ฝรั่งคนนั้นอะคือเขาแอลกอฮอล์มากเกินไปหรือเปล่า น่ารักมาก หนูหิ้วหมาไปอะค่ะ หนูหิ้วหมาไปเที่ยวค่ะ peak ตรงอีก peak หนึ่งเลย อันนั้นหนูเจอกับตัวมามีก็ peak เหมือนกันจะเกือบลงลิฟต์ตัวเดียวกับเขา แล้วคือดันทาดาอยู่ด้วยไงทาดาก็คือเหงื่อแตกรีบเก็บปืนฉีดนะแล้วทีนี้คือเหตุการณ์ที่เขาทำให้เรากลัวมากเพราะเขาชี้หน้าเราใกล้มากและอีกอันนึงคือเราเห็นกับตาเขา kicking กับอีกคนนึงอะทุกคนแล้วทีเนี้ยหนูดันไปกับอีกรถหนึ่งคือดัน เห็นพี่คนนั้นเพราะพี่คนนั้นคือยืนข้างรถของหนูอะทุกคน บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์สงกรานต์ปิดท้ายที่สุดมาก แล้วก็ไม่ไปสงกรานต์อีกเลยในแบบสงกรานต์ปีนี้นั่นแหละทุกคนก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ว่าถ้าที่ไหนที่มีแอลกอฮอล์เขาห้ามเราก็อย่าไปเลย